พูดนะครับกับหนุ่มอีสานบ้านเฮาแล้วก็แม่น้องขวัญเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ขึ้นดอยตะเช้าเด้อพี่น้องครับประมาณเจ็ดโมงเนาะแม่น้องขวัญ
จ้านี่ก็ขึ้นดอยสูงนะ
ครับ แม่นครับมื้อนี้มาดอยสูงพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ คือเก่าพี่น้องครับเขาโคกับปลาหาอยู่กินเนาะพี่น้องครับมื้อนี้มาลุ้นเบิ่งเห็ดไข่พี่น้องครับตอนนี้แม่น้องขวัญพ่อเราได้พี่น้องครับ
จ้า พอแล้วดีใจแล้ว
แม่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหาดอกครับงามๆเลยพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับผมขึ้นมากับพ่อเลยพี่น้องครับพูดนะปื๊ดพี่น้องเบิ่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 งพี่
พูดดอกหนึ่งได้
นี่เบิ่งพี่น้องปื๊ดงามครับ
ไงโอ้ระวังดอกหนึ่ง
แม่นครับพุ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้องครับพุ่นเห็นบ่พุ่นครับจูมว่าไงเอาหาดอกพี่น้องพุ่นเอานำเลยครับผม
จู
มื้อนี้พ่อของหอมมื้อนี้
ดอกนี่เพิ่นก็ เน่าถึงแล้ว
แม่นครับ กันปื๊ดไงครับแต่แม่น้องขวัญถามดอกว่ามันสิเต็มตาพุ่นทีนี่ เนาะ
ตามดอกก็ป่นได้แล้ว
พุ่นครับเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยัน
เออ
ลีออก โอ้ยนั่นว่าแล้ว
จะใบแห้งไหมน้องขวัญ
ไหลค่อยๆเรื่อง
พุ่นพี่น้องโอ้ย
ลีออก
ขึ้นมากับมาตำของหอมเลยพี่น้องมื้อนี้ครับบ่แม่นสิหมานอยู่ติแม่น้องขวัญขึ้นมากันหมานเลย
โอ้ จ้ะ
ครับ เหยียบเต็มตาครับผมเบิ่ง
แม่กี
มาอีกกลุ่มหนึงครับผมทางพี่
ว้าว
กรอบครับ อ๋อ
หอม
น้อมเนาะแม่ขวัญครับ ไปยังได้การลุ้นน้ำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับมื้อนี้สิบานบ่ครับกับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับผมไปแม่น้องขวัญไปขึ้นทางบน เอาอีกดอกนึงครับผมโอ้พี่น้องเอ้ยแม่น้องขวัญเพิ่นพ่อดอกใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะอ
เห็ดืไข่มีแต่ดอกใหญ่ๆหน่อยนะ
ด แม่นครับพี่น้องโอ้เห็นไข่ซ้ำนี่ไหมพี่น้องเอ้ยเต็มตาครับผมพูดนะ
เอ้ย งามค่ะพี่น้องเลย
มื้อนี้ เอาอีกดอกหนึ่งครับผม เป็นเห็ดก่อแดงเด้อพี่น้องครับโอ
มัน้บานถึงหมดแล้วเนาะ
แม่น กำลังสิกำลังบานเนาะแม่นขวัญครับดินก็แห้งแน่พี่น้องครับดอยนี่ฝนมาตกมาหอดครับพุ่นเท่าหลายดอกอยู่ฮะพี่ดอกหนึงแม่ขวัญ แข็งบ่แม่นขวัญ
แข็งอยู่จ้ะ
พี่น้อง เอาพอได้อยู่ครับผม โอ้พี่น้องเลย สวรรค์เห็ด
ดอกสั้นจานหนึ่งเลย
เป็นดอกเห็ดที่มันจานพี่น้องเลยพูดนะเตรียมจอครับผมมื้อนี้
มันนี่ก็ตาใหญ่อยู่เด้อจ้ะแต่ว่าเหินดอกเห็ดเพิ่นใหญ่นะคะ
แม่นครับ แม่นครับมื้อนี้พกมาตาบอกไงพี่น้อง
คือดอกเนี่ย
ครับ โอ้ยแม่นขวัญยางใส่กับนะพี่น้องลุ้นน้ำกันครับผมมื้อนี้ ลุ้นน้ำกันแบบยาวๆเด้อครับผมโอ้ย
เอ้ย เห็ดไข่เด้อจ้ะมัน
ปื๊ด
มันได้ขึ้นสั้นถึงหน่อยถ้าสั้นถึงก็สิเป็นเห็ดแดง
ดอก แม่นครับ ขนาดเอาอยู่รอตีนดอยเด้อน้องแม่น้องขวัญทางขึ้นพี่น้องครับผมตาบอกไงได้อพี่น้องครับมื้อนี้ครับจังได้กันลุ้นน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องครับ
อย่าหนีจากกันเด้อจ้ะ
ไป แม่นครับ สิมานบ่
โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆหน่อยนะ
นี่ แม่นครับอีกจานใบหนึ่งเด้อพี่น้อง
จ้ะ
<laughs> บ่แม่นเห็ดดอกพี่น้องเพราะว่ามันจานพุ่นละ
จานอู้จูมหนึ่ง
ครับ อ่ะทางพี่อีกสองจูมแม่น้องขวัญไปตามไปเลยครับผม
สองจูมจ้า
โอ้ไปจูมใหญ่ๆจูมละปนเลยล่ะพี่น้องโอ้ยครับ โอ้มื้อนี้มีแต่ของหอมเนาะแม่น้องขวัญ
มีแต่เห็ดไข่เนาะค่ะ
แม่นครับ โอ้ยพี่น้องเป็นเห็ดไส้ขาวเด้อพี่น้องครับ
เห็นอหย่าง
โอ้ยอย่ามันถอยมาเหยียบแล้วแม่ขวัญ งามครับพี่น้องครับหอมปะ
หอม
ว้ายไม่ต้องห่วงครับ
หอมหอม
ทางหอม เอา ปืด
โอ้ยจูมแบบใหญ่ใหญ่
ไงครับใจแม่น้องขวัญ
อื้อจูมงามค่ะ
ว้า พี่น้องเลย
จ้ะ
ครับเรียนตะของไงเลยมื้อนี้
มันจะกีมันปะมันบ่แม่น
อ่า บ่ แต่ว่ามีดอกเดียวเนาะแม่ขวัญโอ้แต่ว่าใหญ่พี่น้องใหญ่ครับอีดีครับดอกบักยักษ์หนา
จ้ะ ไปคิดจูมเนี่ยเนาะ
เนาะ คู่กันครับผม
เพิ่นถือแดดง่ายเนาะเพิ่นก็สิบ่เห็นเพิ่นปานใดอะ
นี่ครับ แต่ว่าหนาเพิ่นแดงดีเนาะแม่ขวัญออกชมพู
ว้ายน้องเอ้ย
เดือดังเดือดังเดือดังเดือจึ้งจึ้ง <laughs> มาพี่น้องลุยกันครับผมอืด งามครับแม่นางขวัญ อดใจมาเลยเสียภาพพจน์คุณสตรีเบิด อืดพี่น้องเลย
อื
สีจูมงามๆครับผม
ม
เป็นเห็ดละโงกเด้อพี่น้อง
เด้ อจ้ะ
ว่าที่บ่เห็นหรอเด้อแม่นางขวัญเนาะคุณครับ
มาสี่จุ่มได้คนจุ่มหนึ่งจ้ะ
งานครับคุณ ที่จูมนี่พอแกงเลยพี่น้องครับหม้อหนึ่งครับผมจูมใหญ่ครับอีหลี
อื
อืดไปคุณอีกดอกหนึ่งครับผมไปแม่นางขวัญยับไปเลย
ม
คุณครับผม เจ็ดฟอด
ดูหมูขาว
งานครับ
แจ็คพอตมันนี่แจ็คพอตเด้อ
งามครับพี่น้อง เอาลุยกันต่อครับผม
โอ้ยใช่เลยอ่ะ
คุณครับ เห็ดไข่ขาวเด้อพี่น้อง
ที่เก่าเวลาเปลี่ยนนั่น
<laughs> ให้ออกหมองไหนก็ออกหมองเก่าเนาะแม่นางขวัญครับ นี่ครับเป็น ซ่านเห็ดไข่ขาวครับผมครับดุมกำลังแม่นกำลังงามกำลังปีกปนครับผม
เดี๋ยวจุ่มหนึ่งอ่ะ
กำลังหอมเลย ฮะพี่อยู่ลองนะ
ใช่ป่ะ
พี่แม่นางขวัญ
นี่ก็ไปอยู่ที่อุ้มหยาง
แม่นครับ อ๋ออีกสองจูมงามๆครับผม
จ้ามันนี่พอตะของไงเด้อพี่น้อง
แม่นครับของไงแบบโอ้ยพี่น้องเลยไงเป็นตาสะอ่อนครับผม
เอาไข่
ข้างในแม่นขวัญเอาพี่น้อง ของไง
มี
<laughs> ของไงของหวาน
มีฝนแล้วฝนดีก็บ่เข้าเลย
แม่นครับ เอาอีกสามดอกครับผม
โอ้ยตาแหล่ด้วยค่ะเนี่ย
แม่นครับโอ้ยสมบูรณ์ครับเนาะแม่นขวัญแค่หน้าแหลมนะครับไงเขาอยู่ดี
อืมสีเพิ่นก็งามหน่อยเนาะ
แม่นครับสีออกบางจางๆเนาะแม่นขวัญ มาแม่นขวัญเนาะพี่เห็นแล้วครับจูมหนึ่งครับผม เห็นแล้วโง่ขาวนะพี่น้องโอ้ครับผม งามครับ
ได้หาดอนแกงอิ่มเลยเนาะอ้าย
แม่นครับเอามองละดอกก็อุ่นใจพี่น้องครับกระดอกขนาดนี้เนาะ
เป็นดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับ ดอกเป็นไง ดอกหนึ่งทั้งพี่ครับผม ดอกนี้เพิ่นกำลังบานเนาะแม่นครับเอาโบใส่แม่นไว้แม่น
เอาโบออกซะ
เอาหักเลยพี่น้อง เอาอีกสองจุ่มครับผม
เอาลม
เอาบอลมแล้วนะมันหามัน ยืนบดี <laughs> คุณหาโอ้ยสองจุ่มงามครับผม งามครับคุณครับ กอแดงครับผม อ๋อ
โอ้ยยังกินเพิ่นเนาะ
ว่าได้อยู่ไหมครับ หนึ่งน้ำพริกคาเด้อพี่น้องครับดอกบานๆเนาะ ออกรสชาติหวานครับผม ได้แล้วอีกดอกหนึ่งครับผมมาตามพี่น้องไหมตามมาทั้งที่ อ่ะดอกนี้
เอ้ยแม่
เอาไก่เจ็บไหมน้องขวัญใส่ทั้งไหนล่ะอู้ตายพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ไก่เห็ด <laughs> เดี๋ยวมันเหยียบแล้วนี่ ครับอ๋อจูมีตัวนี่
จ้ะ โอ้ยสูง อืมค่ะ
เอาคือบานเพอเวอร์ใช่ไหมน้องขวัญดอกนั้น
หลายดอกด้วยอ่ะ
<laughs> ฮาดอกหลายดอกพี่น้อง ได้บ่ล่ะน้องขวัญ
โอ้ยฉันเอาบ่ได้
โอ้ยบ่ได้นะดอกนี้บางช่วงคือสิได้อีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย
เนี่ยโอ้ยตาย ขาดออกจากกัน
ไปว่าอะไร
อีกดอกหนึงครับผมเพิ่นบานล้อเหรอพี่น้องครับโอ้ยขันมาเมื่อวานเนาะแม่น้องขวัญ
โอ้ยอันน้อยอ้าย
นั่นครับยังจ่อเพิ่นเนี่ยครับเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
แต่ว่าจะเอาได้อยู่
โอ้จูมพี่น้องนั่นแม่น้องขวัญเห็นมั้ย
บ่
เป็นจูมได้นั่นนะ
เอ้า มันดีเนาะ
เดี๋ยวมันไกลแล้วเดี๋ยวมัน ป้าดพี่น้องเอ้ยครับ จะสิปาดว่าจังไดเนาะแม่น้องขวัญ
เฮ้ย จะสะออนคักอ่ะ
คันว่าจานกันสิหน่อยเนาะถาดผ้าเข่ารวดพี่น้องไปคุณสิจูมมันครับผม
คือ
คุณ
สีชมพูตัง
สามดอกเต็มตา เอาอีกถาดหนึ่งครับผม
แข็งเลยล่ะ
นี่นะโอ้ย
เต็มจอ
เต็มจอ เห็ดระโงกขาวครับผม
ชึบ
เอา ก็ยังคิดปุ๊บเลย สองจุ่มงามๆครับผม
จับไว้น้ำยำมันฝุ่ง
สองดอกอุ่นใจครับผมไงครับ
แปลก
เอาดอกที่สามครับผม ระโงกขาว ดอกที่สี่ครับผมอ๋อสี่ดอกเลยพี่น้องมัน นะครับอ๋อ <laughs> มีจูไม่บานธรรมดาเนาะพี่น้องมัน
คือเหมือนมันจะบาน
เกิดบ่พร้อมกัน แม่ขวัญเร็วๆๆๆมาพี่มาพี่พ่อของดีแล้วมาเร็วๆเร็วๆ
ดอก
โอ้เยับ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  มาอยู่อยู่หันสามเลยแม่ขวัญ พี่พี่น้องมาพี่มาพี่ฮะ
อุ้ยนี่เด็กใครอ่ะ
แม่นนั่นล่ะโอ้
ก็แม่นเหยียบเห็นตะดอกนี่
มามาพี่ ทาง อืดเราพี่น้องเห็ดระโงกยักษ์ครับผมอืด
เห็นตะดอกนี่
วัด
ถ้าผลไข่ไอ้สองไข่นั่นน่ะ
อีกสองไข่พี่น้องมาทางพี่ทางพี่อีกสองครับผม วัด
เอาเอาละเห็นหรือโง่ได้หมพี่น้องเด้อ
งามๆเลยครับผม มาเอาของยักษ์ก่อนพี่น้องอืด
ป้า ตาย
โซ่พี่น้องมึงอ่ะ
ป้า
นี่มันไหนแม่งขวัญ พ่นกับหนาเอาไหนใหญ่กว่ากัน
ใหญ่กว่าหนาพุ่นตัวนี่
เห็ดกับพ่นอะไรใหญ่กัน ปื๊ด ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยครับ ดอกนี่นี่ โอ้
เดี๋ยวนะเฮ็ดจังไดมันดอกใหญ่เนาะ
เอาจับไปซอยกันพี่น้อง
โอ้ย
เห็น
ปั่นจับอุ้ยอันท่านนี่ดอกไข่หน่อย
มาเต็มตาครับผม แล้วงงยักษ์
อ้ามันนี่พ่อของใหญ่พี่น้องเลย
แม่นครับตานี่มีแต่ของใหญ่เลยพี่น้องมือ เต็มตาเอา
เอาไว้จังไดล่ะ
เสาเข็มเสากิโลเอาไปทางไหนอันนี้ไหมลงผียัง
ไว้หันหลายบ่
นี่ดิอันนี้
เพิ่นสิถือกันนั่น
ฮะ
เพิ่นสิถือดอกมัน
เอา อีกสองใครทั้งทีครับผม
บ่สวยื
อ ม อืม
สองไข่
โอ้ ตื่นเต้นตลอดชีพเลยมือนี้ คุณครับลงไปข้างล่างอีกสองครับผม
เห็นแต่ดอกยังไงดอกสิลงไป
อ่ะ อุ้ยมันเหยียบน้องแม่งขวัญนี่สองนี่ถ้าจะดีใจแลนมา ขอบคุณ สองดอกสามดอกอุ่นใจครับผม เอาอีกหมู่หนึ่งครับผมโอ้น้องเลย ว้า
เลยแต่จุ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 กรีดว่าไรพี่น้องเอ้ยแต่สีจะเจ็บคอหน่อย
หมดกำลัง โอ้แต่งามขายกี่เนาะแม่น้องขวัญว้าจักดอกแล้วนั่น
ห้าดอกได้
ว้าหาดอกพอแกงเลยพี่น้องครับหม้อหนึ่งครับผม
โอ้ยดอกคนแม่
เมียนเนาะแม่น้องขวัญงามครับ มันก็มาแห่กันครับแค่แม่น้องขวัญเนาะ
อืม
ว้า สวรรค์เด้พี่น้อง ครับสีกับสมบูรณ์ครับ เต็มตาครับผม
เต็มตรา
เอาอีกสองดอกครับผม ระโงกขาว เอาครับดอกนึงครับผมเป็นสีใดแม่งขวัญ
สีเหลืองทั้งสีเหลืองทั้งสีขาวเลยค่ะ
ส่งสี เนาะ เอา เอาอีกสี่ไข่ครับผม
เฮ็ดระโงกหลอดไหมบ่ไอ้
เมียนครับ อืมไข่กำลังกำลังขึ้นใหม่เนาะแม่งขวัญ
จ้ะ
ครับ กำลัง
นี่สีไข่เนาะ
ตุปุพี่น้อง
บัดนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งไข่ห่านเด้อพี่น้องเอ้ย
เมียนครับพูน
มาบัดนี้
เอาเหยียบเหยียบแม่งขวัญเหยียบโอ้
นี่แหละ
เฮ้ยมันก็มาเห็น
คันคันมือลงนี่
เรียบร้อย
หมุนปุ้ย เฮ้ย
นี่บ่หาดีๆนะ
มาสิพาพี่น้องไปเบิ่งไข่ทานเลย ไอ้
อ่ะ
ก็เดี๋ยวไป
คุณใส่ทางไหนแบงค์
นะ
มาคุณพี่น้องมาครับอู้จะใครเหรอแม่น้องขวัญ <laughs> บักหลายใคร
เดี๋ยวเรามาเห็นตะไคร่นี่ได้ไหม
มา อ๋อ คุณ นี่พี่น้องเลยครับ
มาสิมาตะไคร่นี่แล้วบ่ได้ว่างขออนุญาตว่างให้เด้อน้องเอ้ย
ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ เอาวางก่อนแม่น้องขวัญมันหลายไข่ปวด
จ้ะ มันเป็นไข่เดียวเนาะไอ้
เนี่ย
สามไข่สี่ไข่อู้แปดไข่หมู่เดียวกันหน่อย
เนี่ยนะ ว้า แจกปอดเลยมื้อนี้แม่น้องขวัญเฮา ครับ
มื้อนี้มีแต่คนติดภารกิจหน่อย
งานครับ
ขึ้น ภารกิจส่วนตัวเขาเจ้าจ้ะ
โอ้ยพี่น้องโอ้ขาว
อ้าว
งามครับ
คุกคัก
เนาะ อื
โอ้ขาเพิ่นสีชมพูสองเลย
ม เนาะ ขากับชมพู มองนี่มีสามดอกอยู่ครับผม เห็นน้องไหมครับ ดอกนี้ครับ กำลังบาน
บานแต่กลางล่างค่ะ
งาน ห่างเริ่มเห็นครับผมอีกดอกนึง
นี่ได้จมหนึ่งอยู่ข้างหลัง
ไหนดูนี่ ฮะพี่ตาดีเห็นไหมขวัญไหน
หันไปนะเพีย หันหลัง
หันหลังเอาเอาดอกนี้ก่อนหันก่อนอย่าหันน่ะมาพี่ นี่ดี พูดหน่อยเนาะจูบยังไง อืมตอนเห็นดอกเดียวเอาทีเดียวแม่ขวัญนี่ดีเอา เอาแม่ขวัญอ่อนไปน้ำพุ่น อ่า พี่น้องนี่ วันนี้มีจูมเดียว
อิบ
สามจูมงามๆครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวตรงนี้จังหน่อยเด้อพี่น้องครับ
อ๋อพี่น้องมึงก่อนเดี๋ยวก่อน
มาพี่อันนั้นแมนมัน ใส่อีกข้างหลังอีกดอกหนึ่งว่าข้างหลัง อ๋อกำลังโผล่ตัวนั้นนะครับ โอ้ยคอยมาเห็นแล้วเนาะ
เห็ดกำลังสิออกไม่ได้นะ
แมนครับ อ่าจะจุ่มมี จุ่มละแกง เอาสองจุ่มงามๆครับผม เอาโอ้มันต้องอวบ
อึ๊บโอ้ ยยังยัน นี่มันออก ยันดอกมันออกจากขาเนาะค่ะ
ดังปบเลย เอาอีกสองจุ่มครับผม
อีกเท่าไรก่อน
สองจุ่ม
<laughs> เฮ็ดสามสี่
ปากเปล่าเหรอพี่น้องครับ
โอ้ขาคนอยู่ทางไหนล่ะ
อะไรวะข้าใหม่พี่น้องนะ
โอ้ฝนคนเดียวไปทาง
โอ้ขา เอา เห็ดแดงรอบนี้งามเนาะแม่ขวัญอวบครับนั่นโน้นนี่เป็นไง บ่แม่น
อืมจ้าจ้า น่าเกลียด
<laughs> ครับตอนนี้ก็เต็มตาแล้วเด้อพี่น้องครับคุณพี่น้องเลยครับเต็มพูนเลยเนาะแม่น้องขวัญครับมื้อนี้หมานก็ทุกมื้อเลยครับผมครับมื้อนี้เป็นเห็ดระโงกแล้วก็เห็ดก่อแดงเด้อพี่น้องเห็ดระโงกหลายครับมื้อนี้
อยู่ข้างล่างพุ่นเนาะ
แม่นครับอยู่ข้างหลังมันจะจุ่มๆแม่นครับแล้วก็เป็นเห็ดไข่
แต่ว่าบ่กล้าเอาขึ้นมาดอก <laughs> ญาติเพิ่นมุน
แม่นแล้วก็เป็นเห็ดไข่เด้อพี่น้องครับเห็ดไข่ขึ้นมารอบแรกเนาะแม่ขวัญโอ้งามครับพี่น้องแล้วก็มาเห็ด
จ้ะ
ระโงกเห็ดก่อแดงครับโอ้มื้อนี้จูมหลายพี่น้องไม่น้ำจูมงามครับปุ่นมึงพี่น้อง
เห็ดระโงกค่ะ
นี่มันไข่เป็นไข่ห่าน <laughs> ครับ
ไข่เพิ่นใหญ่ดอกเพิ่นใหญ่เด้อ
แม่นครับอู้ ครับมาเบิ่งผลงานกันครับผมไกลๆตาเลยพี่น้องงามไข่อีหลีมื้อนี้ครับ ปุ่นครับผม
เห็ดระโงกอยู่ใต้ๆเด้อค่ะมีแต่ดอกงาม
อืมแม่นครับมีแต่จุ่มงาม ปุ่นพี่น้องพูนกับตาเลยครับโอ้มื้อนี้
เห็ดแดงกับโจมงามจ้ะ
มื้อนี้ถือมาตาใหญ่เลยครับพูนคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้ครับจะได้กับรุ่นน้ำกันยาวๆจะว่าจบคลิปเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ม่วนคักอีหลีมื้อนี้แม่นางขวัญอดไว้สามชาครับผม <laughs> ครับงามครับมื้อนี้ ครับจังไรกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องครับกดติดตามนำเด้อพี่น้องครับที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแม่นางขวัญ
จ้า
เวลาลงคลิปนะหนุ่มลงคลิปเมื่อใดอ่ะพี่น้องก็สิได้แจ้งเตือนเนาะครับมันสิไปแจ้งเตือนโทรศัพท์ของพี่น้องครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยเฮาเนาะค่ะต่างประเทศนอกประเทศเนาะค่ะ
ครับ ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อพี่น้องครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางต่างประเทศนำเด้อครับที่กำลังรับชมช่องหนุ่มอีสานบ้านเฮากับแม่น้องขวัญอยู่ตอนนี้นะครับผม
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับผม ครับสำหรับคลิปนี้กาที่ขอฝากไว้เท่านี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปกลับบ้านนำกันพี่น้องมาเลยครับได้เวลาแล้วครับผม หิวข้าวแล้ว